เพราะผู้ที่ทำตนเองเป็นจิตสะอาดปราศจากกิเลสทั้งหมดแล้วจึงจะคือผู้ที่มีธาตุรู้ที่รู้ความเป็นตัวเอง ธาตุรู้ที่รู้ว่าจิตตัวเองอ๋อ เป็นอย่างนี้เองและเป็นอย่างนี้เองเป็นยังไง พระพุทธเจ้าก็ขยายความไว้ เป็นอย่างนี้ก็คือ เป็น จิตนิยาม เป็นธาตุรู้ที่ มันเจริญมาจากพีชนิยาม แล้วพีชนิยามมาจากอะไรมาจากอุตุ พีชนิยามมาจากอุตุมาจากธาตุอุตุ และธาตุอุตุมันเป็นยังไงธาตุอุตุมันก็เกิดเทวะ เกิดยังไงอ่ะ เกิดเทวะก็คือเกิดมาสังขารกันมาปรุงแต่งกันเข้าเป็นสองธาตุ เทวะคือสอง มาปรุงแต่งกันเข้าเป็นสองธาตุ เริ่มต้นปรุงแต่งกันเข้าเป็นสองธาตุก็เกิดพลังงาน กับเกิด เป็นสองละ ก็คือพลังงาน บวก พอพลังงานบวกเคลื่อนที่ เกิดลบ พอไม่เคลื่อนที่ มันก็เป็นพลังงานบวกสองธาตุ เพราะฉะนั้นผู้ที่ทำสองธาตุนี้ออกแตกให้ได้ คือไอน์สไตน์ จึงรู้จักต้นตอของพลังงานโอ้ พลังงานตัวนี้นะมันจับตัวกันอยู่แยกไม่ได้ผู้ใดแยกได้ แยกธาตุระเบิดนี้ได้ ก็หมดทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นพลังงานที่ เล็กที่สุด พอแตกระเบิดปั๊บโอ้โหพลังงานมากเหลือเกินเป็น ระเบิดปรมาณู ระเบิดปรมาณูเสร็จแล้วปรมาณูหายไปหมด พลังงานนี้ก็สูญไปหมดเลย พระอรหันต์คือผู้ที่ รู้จักว่า ตัวเองเป็นระเบิดปรมาณู และก็เลยทำลายตัวเองซะ ทำลาย ลูกระเบิดของตัวเองหมดซะ ระเบิดปรมาณูตัวลูกนั้นก็หมดฤทธิ์ ก็เลยเหลือแต่ธาตุดินน้ำไฟลม คนที่รู้จักตัวธาตุดินน้ำไฟลมก็เป็นผู้รู้นะมี invisible man อยู่ตัวเป็นเจ้าของความรู้ ก็เอาดินน้ำไฟลมมาใช้ เป็นเจ้าแห่งดินน้ำไฟลม ก็เลยปลุกดินน้ำไฟลมขึ้นมาเป็นพืชปลุกดินน้ำไฟลมขึ้นมาเป็น สัตว์จิตนิยาม ก็เลยเกิดวัฏสงสารขึ้นมา มีดินน้ำไฟลมมีแผ่นดินมีน้ำมี ไฟมีลมแล้วก็มี สัตว์โลกแล้วก็มีพืชแล้วก็มีสัตว์โลกแล้วก็มีมนุษย์แล้วก็มีอะไร ก็กลายเป็นจักรวาล สรุปแล้วมันไม่มีอะไรเลยพอมาเป็นจิตนิยามแล้วเนี่ย ไม่มีที่ตั้งต้นว่า จิต พระพุทธเจ้า หรือที่ต้น พระพุทธเจ้าธาตุรู้ ธาตุรู้เกิด พระพุทธเจ้าองค์แรก ไม่รู้ที่ต้น และตัวโง่ตัวแรกอวิชชาตัวแรก ก็ไม่รู้ที่ต้น ธาตุรู้ตัวธาตุโง่ตัวแรก ก็ไม่มีที่ต้น ธาตุรู้ตัวแรกก็ไม่มีที่ต้น แต่ทีนี้ผู้ที่จะรู้แล้วว่าอ๋อในโลกนี้มีธาตุรู้ตัวแรกกับธาตุโง่ตัวแรก มารวมกัน ก็กลายเป็นพลังงานร่วมขึ้นมาเป็น พลังงานอุตุก็ร่วมกันเป็นพลังงานแม่เหล็กแสงแม่เหล็กไฟฟ้า แสงเสียงแม่เหล็กไฟฟ้า หรือวิทยาศาสตร์ที่เขาเรียนไปเป็นวัตถุธาตุ จนพัฒนามาเป็นพีชะ ไอ้มาเป็นพีชะเริ่มต้นเป็นพีชะนี่แหละ เราไปเรียนรู้ว่า อุตุมันคืออะไรดินน้ำไฟลมคืออะไร พีชะคืออะไร จิตคืออะไร เราไม่ควรไปเรียน เราควรเรียนว่า ทำอย่างไรให้จิตนี้ ไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องสุข ศาสนาพุทธเรียนไม่รู้สุขไม่รู้ทุกข์
เรียนรู้เหตุ แต่ว่าไม่ใช่ไปสาวเหตุไปถึงแบบไม่มีที่ต้น เหตุมันก็ถึง
เหตุมันไม่รู้เหตุแท้ จะไปสาวหาเหตุที่แท้จากอะไรอะไรอะไร นั้นไม่ควร
คือมันมีคนที่พยายามจะต้องค้นหาเหตุ
หาเหตุที่แท้ว่าไอ้ดินมันเกิดมาจากไหน
อันดับหนึ่ง
น้ำเกิดมาจากไหนลมไฟมันเกิดมาจากไหน
พระพุทธเจ้าองค์แรก
พืชมันเกิดมาจากไหน จิตมันเกิดมาจากไหน ไอ้โง่ที่สุดมันเกิดมาจากไหน ไอ้ฉลาดที่สุดมันเกิดมาจากไหน
คือเหมือน
ไม่ต้องไปถาม พระพุทธเจ้าว่าเสียเวลา
เหมือนถามหา
เวลา
มาเรียนรู้ตัวสุขตัวทุกข์
ไนโตรเจน
เหตุแห่งสุขเหตุแห่งทุกข์เนี่ยให้ได้ แล้วทำลายเหตุแห่งสุขให้แห่งทุกข์ให้ได้ เรียนตัวนี้จบแล้ว คุณจะรู้พวกนี้หมดเลย มันประหลาด อย่างอาตมาพูดอยู่นี่สารพัดพูด มันรู้หมดเลย ที่พูดไปเนี่ยอาตมาอธิบายไม่จบหรอกอธิบายวนให้พวกคุณงงไปได้หมดตลอด
ก็สรุปเป็นอริยสัจสี่ใช่ไหมคะ
เป็นตัวยอดรู้ไง อริยสัจสี่เป็นตัวยอดรู้
คือเวลามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยคนจะถามว่าใครเป็นคนทำ แล้วก็มันก็จะหาเหตุว่าสาวว่าคนต้นเหตุที่ทำอย่างนั้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่มีจบคือมันพยายามหาเหตุ
คือโลกสองโลกคือโลกโลกียะกับโลกโลกุตระนี่นะ โลกโลกียะคือโลกโง่ โลกโลกุตระคือโลกรู้โลก โง่ก็รู้ไง
เมื่อวานนี้อุปชาเดดินเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งที่ทำให้จบคือแม่ผัว ที่มีลูกสะใภ้ มีลูกใช่ไหมฮะแล้วลูกเขาเนี่ย เป็น พอดีอุบัติเหตุแล้วลูกเขาเนี่ย มีเลือดที่แบบมันไม่ใช่พ่อคนเนี้ยไม่ใช่ของลูกตัวเองอ่ะ
ไม่ใช่ลูกเดียวกัน
แล้วแม่ลูกไอ้แม่ผัวก็พยายามหาเหตุ สุดท้ายมันจบยังไงไม่รู้จบที่ไม่ต้องไปหาเหตุจากที่อื่นใช่ไหมฮะ
จำกันไม่ได้แล้วมันแต่ว่า
มาแก้ไขที่ทุกข์สุขตัวเองมันก็จบปัญหาได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ประจบที่ยึดอย่าไปยึดถือว่าเป็นลูกใคร
ใช่
อย่าไปยึดถือว่าลูกใครก็เลี้ยงไปเถอะลูกเรานั่นแหละ ก็เลี้ยงไป
คือครอบครัวเขาสะท้อนว่าครอบครัวนี้อบอุ่นมากเลยพ่อแม่ลูกย่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนหลังมันเกิดไปอุบัติเหตุแล้วก็รู้ว่าเอ๊ะ เด็กนี่ไม่ใช่ คนในตระกูลนี้แม่ผัวก็พยายามจะตามให้ได้เลยเอาเรื่องให้ได้ ลูกสะใภ้ก็บอกไม่ได้เพราะว่าต้องการจะรักษา ครอบครัวนี้เอาไว้
คนมันเอาเรื่องกันเนาะ
ในเรื่องนี้เป็นการตามเอาเรื่องตลอด แต่อย่างที่พ่อครูบอกที่จริงมันจบตรงที่ว่าอย่าไปเอาเรื่องกันมัน
ให้มัน
ก็รักมันก็สัมพันธ์กันอยู่แล้วแต่ว่ามัน
เอาที่หมดสุขหมดทุกข์กันได้
หมดสุขหมดทุกข์ก็จบ
อะไรเงี้ย
ก็เมื่อกี้พ่อท่านบอกว่าพอหมดสุขหมดทุกข์หาเหตุได้หมดสุขหมดทุกข์แล้วจะรู้หมดเลย
ดีกว่านะคะ
จะรู้ว่าเหตุคืออะไร
ไม่
จะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างคืออะไรเหตุคืออะไรน่ะรู้จักเหตุคืออะไรรู้ทุกสิ่งทุกอย่างคืออะไร
ทุกสิ่งทุกอย่างเลย
แต่พระพุทธเจ้ายังไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าองค์ต้นคืออะไร
รู้พระพุทธเจ้ารู้พระพุทธเจ้าองค์ต้นคืออวิชชา
เอา
แล้วเริ่มมาเป็นวิชา เริ่มมาเป็นวิชามาตามลำดับจนกระทั่งมาสุดยอดวิชาแล้วย้อนไปดูว่า และ พระพุทธเจ้าองค์ต้นคืออะไรคืออวิชชาไง
ครับ
เพราะตัวอวิชชาคือตัวที่ไม่รู้เพราะฉะนั้นผู้ไม่รู้ตัวต้น
ไม่รู้
ก็คือพระพุทธเจ้าองค์ต้น พระพุทธเจ้าคือผู้รู้นะ เพราะงั้น อวิชชาคือผู้ไม่รู้ เพราะ ตัวรู้ตัวต้น คือไม่รู้อวิชชา
อ่า
ค่ะต้องไม่รู้ก่อน
เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าองค์ต้นคืออะไรอวิชชา พระพุทธเจ้าองค์ต้นคืออะไร
ต้องก่อนองค์ต้นถึงเป็นอวิชชาพอเป็นพระพุทธเจ้าก็น่าจะวิชชา
คือ อุตุ แล้วมันก็เริ่มมาเป็นธาตุรู้พีชะแล้วก็มาเป็นธาตุรู้จิตนิยาม เพราะจิตนิยามนี่แหละคือ ตัว จิตนิยามตัวแรกคือเซลล์แรกคืออวิชชาที่สุด ที่เป็นธาตุรู้ในระดับสัตว์ เซลล์รู้ตัวรู้ตัวแรกนี่คืออวิชชา ที่เป็นจิตนิยามแล้ว
งั้นอย่าไปรังเกียจคนโง่หรือความโง่ฮะ
เพราะพระพุทธเจ้าคือพระพุทธเจ้าองค์แรกคืออวิชชา
พระเจ้าแรก
เพราะท่านตามรู้พระพุทธเจ้านี่ตรัสรู้อะไรตรัสรู้อวิชชาและฆ่าอวิชชาหมดสิ้น
เออ
เลยไม่เหลืออะ มีแต่วิชา สมบูรณ์แบบ
แต่อวิชชาก็ยังอยู่ คู่โลก ไปกราบนาน
ว่าอวิชชาก็ยังอยู่คู่โลก
ออกซาตานยังอยู่เลย
เพราะฉะนั้นโลกจึงมีอยู่สองคือมีโลกอวิชชากับโลกวิชา โลกอวิชชาจะไปบอกใครนะคือโลกเทวนิยม โลก อวิชชาเพราะเขาจะไม่รู้เลยว่าความวนเวียนหรือว่าความเกิดกรรมวิบากความที่มันดับธาตุรู้แยก จิตนิยามจึงสามารถสลายตัวเองได้เป็นพระอรหันต์แล้วก็สลายตัวเองไปหมดได้ อันนี้พูดกับเทวนิยมเขาไม่รู้เรื่องหรอก และพูดกับแม้แต่ในพุทธก็ยังยาก พูดกับพวกคุณรู้เพราะว่าอาตมาอธิบายไปหมดแล้วพวกเราฟังจนจำแล้วเหลือแต่ว่าจะทำได้ยังทำได้คุณก็เป็นอรหันต์พวกเรานี่เป็นอรหันต์กันเยอะไปแต่เพียงว่ามันคล้องอยู่ที่ว่า มันมีเส้นผักผมบางภูเขาเท่านั้น พวกเราเนี่ย
หมายถึงฆราวาส
นะ
หมายถึงในฆราวาส
ทุกคนน่ะ
ทุกคนได้เลย
ฆราวาสด้วยฮะ มันเหลือเส้นผมบังภูเขา
ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับพ่อท่าน
ฮะ
ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไร
ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
แต่ถ้าคนรู้
คือเราไม่รู้ไม่เป็นไรเราสามารถทำใจของเราเนี่ยทำใจของเรา ให้มันเข้าใจเหตุปัจจัยแล้วก็อยู่กับมัน อะไรก็รู้เหตุปัจจัยในปัจจุบัน ก็มันก็เป็นเช่นนั้นแหละมันตถตามันไม่มีอะไร
บางทีดูเหมือนว่าจะมีความยึดแต่ว่ามันไม่มีใครไปรู้ว่าที่เขาทำมันเป็นความยึดหรือเปล่าครับ
ภาษาคำว่ายึดหรือไม่ยึดก็จะจบ
บางทีก็หลวงพ่อก็โอ้โหจัดระเบียบคนอื่น แต่อาจจะทำด้วยความหวังดี
อวิชชาไม่มีทางที่จะจบ
อืม
นี่ ตัวบ่มบ่มอวิชชาไม่มีทางที่จะจบ
ไม่มีทางจบ
มีวิชาเท่านั้นได้จบ อวิชชาไม่มีทางจบหรอกนิรันดร นิรันดร พระเจ้าคืออะไรพระเจ้าคือนิรันดร พระเจ้าคืออะไรพระเจ้าคือไม่มีทางที่จะจบ
มีทางอยู่แต่
พระเจ้าคือไม่มีทางที่จะจบ
มันมีแต่ทางวน
และพระ ไม่มีทางที่จะจบคืออะไร คืออวิชชา
หรือว่ามันมีทางอยู่ครับท่านแต่ว่ามันวนอยู่ตลอดเลย
เขาไม่มีทางจะจบเขาไม่รู้ทางไม่มีมรรคไม่มีสมาธิมรรคเขาไม่มีทางจบ
ฟังสัตบุรุษ
ไม่มีทางจบ เอาเป็นเรื่องจริงเพราะเขาถึงจำนนอยู่ที่นิรันดรไง
ครับ
แล้วเขาก็ยึดว่าเขาได้แล้วสุข เป็นพระเจ้าได้เนี่ยเป็นเจ้าของสุขเลย เป็นพระเจ้าได้สองเจ้าของสุขหรือว่าเราเองเราไม่สามารถเป็นพระเจ้าได้เราต้องไปอยู่กับพระเจ้าให้ได้ นี่คือตรรกะที่เขาใช้ ตรรกะที่เทวนิยมเขาใช้
ส่วนความทุกข์ยกให้ซาตานเลยเหรอฮะ
ความทุกข์ไม่เรียนไม่รู้
ไม่รู้เลย
มันตีท้ายครัวอยู่ตลอดเวลา
ความชั่วยกให้ซาตาน
ไม่รู้ทุกข์เลย
ไม่รู้
แต่มันก็ทุกข์อยู่
ซาตานคือ มีดที่อยู่ในมือคุณที่ ซ่อนอยู่ข้างหลัง
อืม
เพราะทิ่มกันนะฮะ
มีดที่อยู่ในมือของคุณที่ซ่อนอยู่ข้างหลังตลอดเวลาและมีดนี้ก็ทิ่มตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลย โดยไม่รู้ตัว
อาจจะปัก
นั่นคือซาตาน
อาจจะปักอยู่ข้างหลังแล้วก็ได้ใช่ไหม
ปักและเอาใช้ปักอยู่ข้างหลังปักแน่นด้วย
มันมาโซคิสหรือเปล่าฮะ
ยิ่งกับมาสุกิส
ในตอบมาวิเคราะห์ว่าสิ่งที่ อันนั้นประธานาธิบดีอเมริกานะ <laughs> ลืมไปแล้ว
ทรัมป์
เนี่ยคนเราเกิด
ทำ
ทอม
มาตั้งแต่เมื่อไหร่แม้พระพุทธเจ้าก็ยังไม่รู้ที่ต้น คนเราเกิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่แม้พระพุทธเจ้าก็ยังไม่รู้ที่ต้น มันจะรู้ได้ยังไงมันเริ่มมาปักจากพีชนิยามมาเป็น จิตนิยาม ธาตุแรกของจิตนิยาม เป็นเซลล์สัตว์ เซลล์เดียวขึ้นมาแล้วมันจะรู้จักหรือเซลล์เดียวเนี่ยมันจะรู้ตัวเลย
อืม
มันเหมือนกับที่เขาอธิบายว่ามันมี นิช ห้อง
ช่องว่าง
แล้วก็เริ่มมีตั้งแต่กาลละ
มันไม่มีใครถามว่านิชมาจากอะไรเหรอฮะ
และตั้งแต่กาลละ นี่คือโปรโตพลัส
มันมาจากอะไรอีก
นี่คือโปรโตพลัส แล้วก็มีเริ่มตัวมีไซโตพลัสจุดแรกโซโตพลัส แล้วก็มีไซโตพลัสจุดแรก จุดที่เกิดไซโตพลาสตัวแรกจะยังไม่ ออกไปจากผนัง ของ โปรโตพลาส ด้านใน จนกว่าจะ เก่งในตัว หลุดออกไปได้ เพราะพีชะมันจะไม่หลุดจากน้ำไม่หลุดจากดิน พีชะนี่จะไม่หลุดจากน้ำไม่หลุดจากดินอย่างน้อยมันจะต้องเกาะอยู่ที่น้ำพีชะ หรือไม่มันจะเกาะอยู่ที่ดิน พีชะไม่อยู่ในไฟไม่อยู่ในลม อยู่ในไฟในลมเป็นพีชะไม่ได้